รอแล้ว
เมื่อกี้นี้ใครออกมาบอกไปกินอยู่
เอม
เอม
เอมบอกว่าไปกินข้าวอยู่
ฮะเอบอกไปแล้วเหรอ
ใช่
ออกข้างหลัง
ออกประตูหลังแล้วเดินมาบอก
เจอเขาข้างหลังเขาบอกว่าไปกินอยู่
เอ้า ไปออกมาก่อนเอมอีกไม่ใช่เหรอ
เอมออกก่อน
เอ็มเดินข้างหลังไงไปเดินหน้า
เออออกคนละประตูไง
เขาออกมาแป๊บเดียว
อ๋อไบร์ทอาจจะเดินก่อนแต่ไบร์ทเดินประตูยาวแต่เอ็มเขาออกประตูนั้นมันเลยถึงก่อน
ร้อนวิชาอยากเต้นเต็มทีแล้วใช่ไหม
เกงขาดอีกแล้วเนี่ย
เฮ้ยจริงเหรอ
ทำไมมัน
ต้องเปลี่ยนกางเกง
มันฉีกขาเหรอ
ไบร์ททำไมไม่ใส่กางเกงวอร์ม
อืม
ขี้เกียจเอามาไง
เอามาต้มเลยเสียดายทั้งหลายตัวว่า
กางเกงวอร์มที่เคยซื้อห้า
ไม่เสียดาย
ใส่แล้วน่ารักจะตาย
ไม่ใช่ไปเอามาเอามาเอาไปให้เขาซ่อมเถอะมันตัวละต้องสองสามพันนะ
เดี๋ยวค่อยรวบยอดมา
ถือว่าเป็นกองเลยทีนี้
กี่ตัวละสาม
สามตัวแล้ว
สี่ตัวแล้ว
ขาดทุกทีเลยเต้นที
ตัววันนั้น
ยอด
ตัววันนั้นด้วยที่ไปคมชัดลึกอ่ะ
อุ้ยถ้าขาสั้นมันถ้าเป็นผ้ามันจะเย็บแบบมันมันมันขาดมันขาดแบบ
ขาดที่เดิมตลอด
ก้นเหรอ
ไม่มันแต่มันตรงกับไอ้นั่นใช่ไหมมันตรงกับตะเข็บใช่ไหม
ไม่รู้อะ
ไม่แน่ใจ
ขาดแล้วไม่กล้าดูเลยอ่ะ
ไม่เห็นกางเกงในไม่เป็นไร
ออกข่าวหนังสือพิมพ์เลยใบกางเกงขาด
โอ้ไว้เห็นเปล่า
เป็นสกู๊ปน้อยๆของคน
มีมีมีสกู๊ปบอกว่าไป
เออตลกมีกางเกงขาดก็ออก
เป็นไรมากกับกางเกงไปวะเนี่ย
พี่ว่าไบร์ทชอบฉีกขา
ใส่ผิดที่อ่ะผิดงานอ่ะ
คนอื่นไม่ไม่ขาดหรอ
เกงมันฟิตไง
เกงเกงฟิตไปเปล่าวะ
คนอื่นก็ใส่ยีนนะ
ไม่ใช่มันถึงขนาดอ่ะต้อง
เขาไม่ใส่พี่ตูนเขาใส่คน
พี่ตูนก็ไม่ได้ฉีกขานี่
ไม่ไม่แต่ว่าวันนั้นมันโดนหินไม่ใช่เหรอคะวันนั้นมันโดนหิน
วันนั้นโดนหิน
เออวันนั้นมันไม่ได้เพราะว่า
มั่ว
แต่อันนี้เพราะเต้นแหละ
หนึ่งสองสาม